เครื่องแห้งๆเครื่องยันมานะครับหม้อน้ำใหม่นะครับล้างแล้วครับนี่ครับสภาพดีครับปั๊มเฟือง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับเครื่องยันมาอะไรหาง่ายครับรถทนครับเนี่ยครับวันนี้ผมพามาดูรถขุด สองจุดห้า ตันครับหัวเก๋งสภาพดีนะครับคันนี้ครับทาเคชิ ที บี สองห้าศูนย์ หรือก็คือยันมา วาย บี นั่นเองนะครับคันนี้ใช้เครื่องยันมาสามสูบนะครับทนมากนะครับคันนี้บูมอาร์มสวยนะครับสีเดิมนะครับไม่มีร้าวเลยนะครับใบมีดสวยมากนะครับนะครับช่วงล่างยังสีเดิมอยู่เลยนะครับไม่มีผุเลยนะครับคันนี้ได้เป็นแท็กยางนะครับแท็กยางฝั่งนี้สภาพค่อนข้างใหม่นะครับอีกฝั่งนะครับจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับแท็กยางจะไม่เหมือนกันนะครับอีกฝั่งนะครับ แท็กยางสภาพค่อนข้างดีนะครับประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ให้ดูก่อนนะครับภายในครับนี่ครับภายในค่อนข้างสวยมากนะครับ นะครับไม่มีผุเลยนะครับนะครับกระจกพร้อมนะครับไม่มีผุเลยเบาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ค่อนข้างใหม่นะครับสมบูรณ์นะครับคันนี้นะครับนี่ครับฝาประตูนะครับครับยกตัวแรงครับนะครับยกตัวแรง นะครับยกตัวแรงนะครับ ใบมีดนะครับ นี่ครับยกตัวแรงนะครับ นะครับยกยกอาร์มได้สูงมากนะครับนะครับเป็นรถขุดขนาดสอง สองตันครึ่งนะครับ สองตันครึ่งนะครับแต่ยกได้สูงมากนะครับ นะครับยกได้สูงมากนะครับคันนี้ นี่ครับ ขับนิ่มๆเลยนะครับเดี๋ยวลองความเร็วเขาหน่อยดีกว่านะครับ นะครับนี่ยังเร่งไม่สุดนะครับโอเคนะครับ นี่ครับ ขับง่ายครับนุ่มมือครับคันนี้ นะครับขับนุ่มๆเลยนะครับ นี่ครับ นะครับขับนุ่มมือมากนะครับ นี่ครับ เป็นรถดีนะครับก็คือยันมาดีๆนี่แหละครับคันนี้นะครับคันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่สองแสนนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท นะครับได้รถสภาพเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับเนี่ย ผมขับง่ายมากเลยคันนี้นะครับ ไปตามมือเลยครับ สวิงได้ ได้รอบตัวนะครับ นะครับสวิงได้รอบตัวนะครับ นี่ นะครับสวิงไม่ไหลนะครับ นี่นะครับสวิงไม่ไหลเลยนะครับ แรงดีครับคันนี้ แล้วขับง่ายด้วยครับ ไปตามมือนะครับไปตามมือเลย นะครับ นี่ครับ เต่ากระต่ายมีนะครับเนี่ยครับเต่ากระต่ายมีนะครับ นี่นะครับมีเต่ากระต่ายนะครับ นะครับ ตัวเดินเดินนิ่มครับ นะครับ นี่ครับ เต่ากระต่ายมีนะครับ ขับง่ายครับคันนี้นะครับสภาพค่อนข้างดีเลย นะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับ เต่ากระต่ายใช้ได้นะครับเนี่ย ตัวเดินเดินไวมากนะครับ โอเคครับคันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ราคาคุ้มราคาครับบูมามค่อนข้างยาวมากเนี่ย นะครับ นะครับขุดได้ไกลพอสมควรครับ และที่สำคัญนุ่มนะครับ control นุ่มมากคันนี้ นะ control นุ่มมือมากครับเนี่ย control นุ่มมือมากนะครับเนี่ย โอเคครับฝากไว้ด้วย เครื่องแห้งๆเครื่องยันมานะครับหม้อน้ำใหม่นะครับล้างแล้วครับ สภาพดีครับปั๊มเฟือง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับเครื่องยันมาอะไรหาง่ายครับรถคนครับเนี่ย